สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ Shopping บันเทิงค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับเราสองคนเช่นเคยเลยค่ะ
Shopping บันเทิงค่ะ ค่ะ วันนี้เราสองคนนะคุณเบลขาเราแบบเบรกหนึ่งเบรกสองเนี่ยหลังจากที่เราเนี่ยอัปเดตข่าวในแวดวงบันเทิงกันไปมากมายแล้วแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราขอแบบเปลี่ยนบรรยากาศกันนิดนึงค่ะเพราะว่าเนี่ยเราสองเบอร์เพิ่งผ่านเนาะภาพบรรยากาศพิธีพระราชทานเพลิงศพเนี่ยของพระเอกหนุ่มอย่างปอทฤษฎีมาวันนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ค่ะเบรกหนึ่งเบรกสองของเราเนี่ยขอเป็นข่าวที่เกี่ยวกับหนุ่มปอทั้งหมดเลยดีกว่าค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องเลยนั่นเองค่ะอย่างที่ได้บอกกันไปทุกครั้งเลยนะคะตั้งแต่ได้ทราบข่าวเลยว่าหนุ่มปอของเราเนี่ยนะคะได้จากโลกนี้ไปอย่างสงบแล้วนะคะเรียกได้ว่ามีเรื่องราวทุกๆอย่างเลยที่เกี่ยวข้องกับหนุ่มปอเองเนี่ยนะคะตั้งแต่เริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงค่ะจนวันนี้เนี่ยทางรายการ
ค่ะ
Shopping บันเทิงของเราเนี่ยนะคะได้มีเรียกได้ว่าไปร่วมงานสำหรับงานนะคะพระราชทานพิธีเพลิงศพสำหรับทฤษฎีสหวงศ์หรือว่าหนุ่มปอนั่นเองค่ะเมื่อวันที่
ค่ะ
24 มกราคมที่ผ่านมานะคะซึ่งเรียกได้ว่าภายในงานนะคะเหล่าดารานักแสดงผู้จัดละครรวมไปถึงประชาชนเนี่ยนะคะเดินทางมาร่วมไว้อาลัยพระเอกหนุ่มปอขออภัยค่ะปอทฤษฎีที่วัดกลางพระอารามหลวงอำเภอเมืองบุรีรัมย์ค่ะจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองเรียกได้ว่าวันนั้นนี่นะคะโหทั้งประชาชนแฟนคลับนะคะแล้วก็เพื่อนบ้านของหนุ่มปอที่อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยแห่เรียกได้ว่ามาร่วมงานกันอยู่ตลอดเลยนั่นเองค่ะ
อืม ใช่ค่ะรวมไปถึงค่ะคุณเบลค่ะไม่มีแต่แม้แต่เฉพาะแบบเพื่อนบ้านหรือประชาชนในจังหวัดบุรีรัมย์เขาบอกว่าประชาชนในหลายๆจังหวัดนะพร้อมใจค่ะกันเดินทางมาเพื่อไว้อาลัยครั้งสุดท้ายกับหนุ่มปอทฤษฎีรวมไปถึงนี่เลยค่ะบรรดาศิลปินรวมไปถึงนักแสดงต่างๆไม่ว่าจะเป็นผู้จัดจากค่ายไหนเรียกได้ว่าแบบพร้อมใจกันมาโดยที่แบบไม่แบ่งสีแบ่งข้างแบ่งฝ่ายแบ่งค่ายกันเลยทีเดียวค่ะ
อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องเลยนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าทุกๆคนนี่นะคะไม่ใช่ว่าอยู่สังกัดไหนก็แล้วแต่นี่นะคะคุณผู้ชมคะคือเขาเนี่ยก็เป็นเพื่อนร่วมวงการเดียวกันเพราะฉะนั้นนี่นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นการไว้อาลัยครั้งสุดท้ายสำหรับหนุ่มปอนั่นเองค่ะแล้วก็สำหรับพิธีพระราชทานเพลิงศพนี่นะคะก็มีครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ค่ะแล้วก็แฟนสาวอย่างโบแวนด้าแล้วก็น้องชายนะคะปินแล้วก็ป๊อปปี้รวมไปถึงผู้จัดการส่วนตัวอย่างอาน้ำอ้อยที่เดินทางมาตั้งแต่เช้าเลยนั่นเองค่ะแล้วก็รวมไปถึงนี่เลยนะคะนางฟ้าตัวน้อยอย่างน้องมะลิที่มาในชุดสีขาวเพื่อรอส่งพ่อปอเนี่ยขึ้นสวรรค์ด้วยนั่นเองค่ะสำหรับกำหนดการนะคะคุณวิวค่ะเมื่อเวลา
อืม ต้อง ค่ะ อืม ค่ะ
16 นาฬิกาในวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยที่เรียกได้ว่าเป็นฤกษ์ละสำหรับพระราชทานพิธีเพลิงศพนะคะเขาบอกว่าประชาชนเนี่ยได้มีการมาร่วมงานเนี่ยแล้วก็สำหรับพระราชทานเพลิงศพกรณีพิเศษของหนุ่มปอทฤษฎีนี่นะคะกันตั้งแต่เช้าเลยแล้วก็บริเวณเมรุเนี่ยประดับราไปด้วยไม้สีขาวนะคะดอกไม้สีขาวซึ่งทางด้านผู้ว่าจังหวัดบุรีรัมย์เองเนี่ยได้จัดกำลังทุกฝ่ายนะคะกว่า
อืม ค่ะ
400 นายเนี่ยดูแลงานเต็มที่แล้วก็เรียกได้ว่างานในวันนั้นเนี่ยสำหรับพิธีพระราชทานเพลิงศพเนี่ยนะคะมีประชาชนเนี่ยมาร่วมพิธีกว่า 40,000 คนเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะแล้วซึ่งภายในงานในวันนั้นค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงเช้าเนี่ยพอมีครอบครัวของ คุณสงวนสหวงศ์ซึ่งเป็นคุณพ่อของปอทฤษฎีนั่นเองค่ะแล้วก็คุณพิสมัยค่ะคุณโบแวนด้าแล้วก็คุณป๊อปปี้วิทยวัฒน์รวมไปถึงน้องชายอย่างปินชวนันท์เนี่ยแล้วก็อาน้ำอ้อยเนี่ยเป็นคนที่คอยมาต้อนรับแขกด้วยตัวเองเลยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
รับพวงหรีดจากบุคคลต่างๆค่ะรวมไปถึงหน่วยงานต่างๆที่ส่งมาแสดงความเสียใจกันอย่างต่อเนื่องทีเดียวค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็สำหรับของชำร่วยภายในงานนี่นะคะคุณวิวคะเป็นสมุดโน้ตดีกว่าที่เขาบอกว่าปกหลังเนี่ยจะเป็นประวัติโดยย่อของพระเอกหนุ่มปอทฤษฎีและคำสัมภาษณ์จากนิตยสาร
อืม อืม ค่ะ
Secret นี่นะคะกับคำคมของพระเอกหนุ่มปอที่เขียนว่าผมจะทำทุกวันให้เหมือนวันสุดท้ายของชีวิตนั่นเองค่ะ
โอ้โหใช่เลย
พร้อมกับยังมีคำบรรยายว่านะคะบางวันเราอาจเห็นผู้ชายคนนี้ร้องและเต้นอย่างสุดเหวี่ยงอยู่กลางตลาดในขณะที่หลายๆคืนก่อนหน้านั้นอาจได้ชมเขาเนี่ยนะคะพลิกบทบาทมาเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือว่าไอ้หนุ่มคนยากที่มากด้วยอุปสรรคในชีวิตรักแต่ไม่ว่าจะรับบทเป็นตัวละครตัวไหนเขาก็จะมุ่งมั่นลงลึกในทุกรายละเอียดอย่างเต็มที่เสมอดังที่เคยได้ลั่นวาจาเอาไว้ในหลายๆครั้งว่าผมจะทำทุกวันให้เหมือนเป็นวันสุดท้ายของชีวิตทฤษฎีสหวงศ์ค่ะ
อืม โอ้โหใช่ค่ะซึ่งสมุดโน้ตเล่มนี้เนี่ยเขาบอกว่าบรรดาญาติพี่น้องของคุณปอโดยเฉพาะคุณอาน้ำอ้อยผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยแล้วก็แฟนคลับเนี่ยได้มีการจัดทำขึ้นมาซึ่งคณะผู้จัดทำเนี่ยให้เหตุผลในการจัดทำครั้งนี้ว่าจากใจคณะผู้จัดทำค่ะหนังสือเล่มเดียวอาจจะเก็บรวบรวมความรู้สึกความทรงจำความรักที่ทุกคนมีให้กับปอไม่หมดเลยเกิดสมุดเล่มนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนที่ได้รับสมุดเล่มนี้จะได้บันทึกความทรงจำของคุณที่มีให้กับผู้ชายคนนี้ด้วยตัวคุณเองและก็ตลอดไปค่ะเขาบอกว่าหนังสือเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
จัดพิมพ์เพียง 5,000 เล่มเท่านั้นเอง
ใช่แล้วนั่นเองค่ะแล้วก็สำหรับคำไว้อาลัยจาก
ค่ะ
บุคคลในครอบครัวสหวงศ์เนี่ยนะคะได้มีการระบุไว้ว่าปอเป็นลูกที่มีคุณค่ากับครอบครัวสหวงศ์เป็นอย่างมากมีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่เป็นพี่ที่ดูแลน้องๆและเป็นคนที่รักครอบครัวของเขามากในแต่ละวันปอต้องรีบกลับบ้านเพื่อมาใช้เวลาอยู่กับครอบครัวในเหตุการณ์ที่ผ่านมาเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าประชาชนรักห่วงใยและให้กำลังใจทั้งประเทศสำหรับการที่หนุ่มปอจากไปเป็นคุณความดีเป็นบุญกุศลให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดีนั่นเองค่ะ
ค่ะ อือหือ
ขณะที่คำไว้อาลัยของโบกับมะลิเนี่ยนะคะได้มีการระบุว่าพ่อปอจ๋าฟังมะลิพูดนะมะลิกับแม่โบรักพ่อจ๋าจนสุดหัวใจมะลิกับแม่โบคิดถึงพ่อปอจ๋าจนแทบขาดใจถึงวันนี้พ่อไม่ได้อยู่กับมะลิและแม่โบแต่พ่อปอจ๋าจะอยู่ในหัวใจทั้งสองดวงนี้ตลอดไปโอ้โห
อืมจริงๆจริงๆสมุดเล่มนี้สมุดโน้ตเล่มนี้นะคุณเบลค่ะไม่ว่าใครได้ไปวิวเชื่อว่าเป็นอะไรที่มีคุณค่าทางจิตใจมากๆค่ะเพราะว่าทางคณะผู้จัดทำเขาตั้งใจมากๆแล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วไม่เพียงแต่เฉพาะแก่บรรดาแฟนคลับหรืออาน้ำอ้อยเท่านั้นที่ทำนะในส่วนของเล่มนี้เขาบอกว่าปกเนี่ยเป็นจากละครเรื่องนางสาวทองสร้อยที่แบบเป็นผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้หนุ่มปอนั่นเองค่ะส่วนเนื้อหาภายในไม่ว่าจะเป็นภาพหรืออะไรก็ตามเนี่ยมีบุคคลที่เป็นที่รักของคุณปอทั้งนั้นเนี่ยในการร่วมที่จะเลือกรูปรวมไปถึงพยาบาลภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากอย่างคุณโบแวนด้าด้วยค่ะที่
ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
เลือกรูปด้วยตัวเองเลยว่าอยากจะใช้รูปไหนเนี่ยเพื่อเป็นหนังสือที่ระลึกส่งท้ายให้หนุ่มปอนั่นเอง
ถูกต้องเลยนั่นเองค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะสำหรับสมุดโน้ตหรือว่าหนังสือเนี่ยที่ทำเป็นของชำร่วยในพิธีพระราชทานเพลิงศพสำหรับหนุ่มปอทฤษฎีสหวงศ์เนี่ยนะคะรายได้เนี่ยมาจากรายได้ส่วนหนึ่งของครอบครัวของหนุ่มปอเองแหละ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าด้วยอะไรที่ยุ่งยากคือไม่มีเวลาก็เลยให้มอบหน้าที่นี้นะคะให้กับแฟนคลับกลุ่มหนึ่งของหนุ่มปอที่สนิทกันมากๆเนี่ยเป็นคนดำเนินแล้วก็จัดทำออกมาทั้งหมด
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่คุณวิวบอกเลยนะคะสำหรับสมุดบันทึกประวัติของหนุ่มปอทฤษฎีเนี่ยจัดทำมาแค่
ค่ะ 5,000 เล่ม
5,000 เล่มเท่านั้นนะคะเมื่อสักครู่เนี่ยเราได้ฟังไปแล้วสำหรับคำไว้อาลัยจากครอบครัวสหวงศ์นี่นะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำไว้อาลัยของผู้จัดการส่วนตัวนะคะของหนุ่มปออย่างอาน้ำอ้อยกันบ้างดีกว่าค่ะและคำไว้อาลัยของอาน้ำอ้อยสอนมนตรานี่นะคะได้มีการระบุว่าตลอดระยะเวลา
ค่ะ ค่ะ
20 ปีที่ผ่านมาค่ะบนถนนทุกเส้นสายที่ทำงานร่วมกันตั้งแต่เช้ามืดจนดึกดื่นวันแล้ววันเล่าเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและเต็มไปเรียกได้ว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยสีสันเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปด้วยกันเรื่องราวต่างๆจะติดเรียกได้ว่าจะติดอยู่ในความทรงจำตลอดไปค่ะ
นอกจากอาน้ำอ้อยแล้วค่ะมีคนบุคคลสองท่านเนี่ยเขาเรียกได้ว่าเป็นตัวแทนแฟนคลับดีกว่าตัวแทนคนที่รักหนุ่มปอค่ะที่เป็นประชาชนทั่วไปอย่างคุณฟ้านิษฐามูลรัตน์ค่ะแล้วก็คุณนิพาพันธ์เวเบอร์ค่ะเขาบอกว่าเป็นแฟนคลับ1-2คนที่อยู่ในส่วนที่ทำสมุดเล่มนี้เขาบอกว่าที่ทำอันนี้เกิดขึ้นมาเพราะว่าสำหรับความตั้งใจในการทำสมุดเล่มนี้ค่ะตั้งแต่วันที่พี่เขาเสียเราก็ตั้งใจแล้วว่าเราจะทำอะไรบางอย่างเพื่อปอก็ได้คุยกับพี่โบและก็ครอบครัวว่าจะทำอะไรดีจนสุดท้ายได้ข้อสรุปว่าเป็นสมุดโน้ตนี่เองค่ะเพื่อที่จะมีการบันทึกเรื่องราวลงไปแล้วก็ในนี้ก็จะมีรูปเราได้มีการปรึกษาทั้งครอบครัวของพี่ปอและก็พี่โบว่าจะเอารูปแบบไหนบ้างซึ่งพี่โบมีส่วนในการเลือกรูปและเห็นได้ว่ารูปแต่งงานและรูปอื่นๆบางรูปแฟนคลับเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายเลือกให้ด้วยรวมไปถึงข้อความต่างๆที่เขียนลงไปในสมุดเล่มนั้นค่ะมีทั้งจากคุณพ่อคุณอาน้ำอ้อยค่ะแล้วก็คุณโบแวนด้าแต่อีกส่วนจะเป็นข้อความจากทาง
อืม ค่ะ
IG ของพี่โบเนื่องด้วยว่าเขาไม่มีเวลาที่จะทำและในหน้าสุดท้ายเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็ จริงๆได้เห็นกันแล้วล่ะว่าจะเป็นประวัติของคุณปอทฤษฎีนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะเป็นว่านะคะเดี๋ยวเราขอพักเบรกนี้ค่ะด้วยการส่งคุณผู้ชมนี้นะคะไปชมภาพบรรยากาศสำหรับพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ค่ะ
เป็นกรณีพิเศษหนุ่มปอทฤษฎีสหวงศ์ค่ะ
ค่ะ
เองแหละแต่ว่าด้วยอะไรที่ยุ่งยากคือไม่มีเวลาก็เลยให้มอบหน้าที่นี้นะคะให้กับแฟนคลับกลุ่มหนึ่งของหนุ่มปอที่สนิทกันมากๆเนี่ยเป็นคนดำเนินแล้วก็จัดทำออกมาทั้งหมดแล้วก็อย่างที่คุณวิวบอกเลยนะคะสำหรับสมุดบันทึกประวัติของหนุ่มปอทฤษฎีเนี่ยจัดทำมาแค่
ค่ะ ค่ะ 5,000 เล่ม
5,000 เล่มเท่านั้นนะคะเมื่อสักครู่เนี่ยเราได้ฟังไปแล้วสำหรับคำไว้อาลัยจากครอบครัวสหวงศ์นี่นะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำไว้อาลัยของผู้จัดการส่วนตัวนะคะของหนุ่มปออย่างอาน้ำอ้อยกันบ้างดีกว่าค่ะและคำไว้อาลัยของอาน้ำอ้อยสอนมนตรานี่นะคะได้มีการระบุว่าตลอดระยะเวลา
ค่ะ ค่ะ
20 ปีที่ผ่านมาค่ะบนถนนทุกเส้นสายที่ทำงานร่วมกันตั้งแต่เช้ามืดจนดึกดื่นวันแล้ววันเล่าเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและเต็มไปเรียกได้ว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยสีสันเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปด้วยกันเรื่องราวต่างๆจะติดเรียกได้ว่าจะติดอยู่ในความทรงจำตลอดไปค่ะ
นอกจากอาน้ำอ้อยแล้วค่ะ มีคนบุคคลสองท่านเนี่ยเขาเรียกได้ว่าเป็นตัวแทนแฟนคลับดีกว่าตัวแทนคนที่รักหนุ่มปอค่ะ
อืม
ที่เป็นประชาชนทั่วไปอย่างคุณฟ้านิษฐามูลรัตน์ค่ะ แล้วก็คุณนิพาพันธ์เวเบอร์ค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นแฟนคลับ1-2คนที่อยู่ในส่วนที่ทำสมุดเล่มนี้เขาบอกว่าที่ทำอันนี้เกิดขึ้นมาเพราะว่าสำหรับความตั้งใจในการทำสมุดเล่มนี้ค่ะ ตั้งแต่วันที่พี่เขาเสียเราก็ตั้งใจแล้วว่าเราจะทำอะไรบางอย่างเพื่อปอ ก็ได้คุยกับพี่โบและก็ครอบครัวว่าจะทำอะไรดี จนสุดท้ายได้ข้อสรุปว่าเป็นสมุดโน้ตนี่เองค่ะ เพื่อที่จะมีการบันทึกเรื่องราวลงไป แล้วก็ในนี้ก็จะมีรูป เราได้มีการปรึกษาทั้งครอบครัวของพี่ปอและก็พี่โบว่าจะเอารูปแบบไหนบ้าง ซึ่งพี่โบมีส่วนในการเลือกรูปและเห็นได้ว่ารูปแต่งงานและรูปอื่นๆ บางรูปแฟนคลับเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายเลือกให้ด้วย รวมไปถึงข้อความต่างๆ ที่เขียนลงไปในสมุดเล่มนั้นค่ะ มีทั้งจากคุณพ่อคุณอาน้ำอ้อยค่ะ แล้วก็คุณโบแวนด้า แต่อีกส่วนจะเป็นข้อความจากทาง IG ของพี่โบ เนื่องด้วยว่าเขาไม่มีเวลาที่จะทำและในหน้าสุดท้ายเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็ จริงๆได้เห็นกันแล้วล่ะว่าจะเป็นประวัติของคุณปอทฤษฎีนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะเป็นว่านะคะเดี๋ยวเราขอพักเบรกนี้ค่ะด้วยการส่งคุณผู้ชมนี้นะคะไปชมภาพบรรยากาศสำหรับพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ค่ะ
เป็นกรณีพิเศษหนุ่มปอทฤษฎีสหวงศ์ค่ะ
ค่ะ